สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ใช้เจ้า Isuzu Mu-x รวมถึงตัว D-Max ด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอบถามเรื่องการใช้งานนะครับ เรื่องการขับขี่ทั้ง ขับขี่ในพวกในเมืองแล้วก็ ต่างจังหวัดนะครับ หรือว่า ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ กลับไปทำงานหรือว่าเดินทางไกลนะว่าแต่ละคนนะครับขับกันได้กี่กิโลต่อลิตรนะครับ แล้วก็การขับขี่เป็นยังไงครับ การควบคุมพวกพวงมาลัยพวก ช่วงล่างเดิมๆดีไหมแล้วก็ น่าจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ไหมหรือว่า พวกเกี่ยวกับ เวลาขับเร็วๆอย่างเงี้ยพวงมาลัยมันเป็นยังไงแล้วก็มัน เสียงลมเสียงอะไรปะทะกับตัวรถนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าการขับขี่ของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับในส่วนของผมนะก็ สำหรับ ขับในความเร็วประมาณ100นะ100 100 100ขึ้นนะครับ110 120นี่สำหรับเสียงภายในห้องโดยสารก็ถือว่า ก็ไม่ดังมากเท่าไหร่นะครับ ก็คือก็ได้ยินเสียงลมเสียง ที่มาปะทะกับตัวรถอยู่เสียงเครื่องผม มันก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะมันส่วนมากมันจะเป็นเสียงลมกบเหรอเสียงลมมันจะดังกว่า แล้วก็ ในส่วนที่ว่า ช่วงล่างนะถ้าช่วงล่างเดิมๆเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรเนี่ยผมว่ามันก็ ถามว่าเกาะถนนดีไหมก็ ระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ถือว่าเกาะถนนมากนะ ก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ว่าไม่ดีเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะก็ยังเป็นช่วงล่างตัวเดิมอยู่นะครับ แล้วก็มุมมองต่างๆนะ สำหรับเจ้าIsuzu นะ Mu-x นะครับก็ถือว่าดีนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกซ้ายขวาแล้วก็มีออปชันฟังก์ชันมาให้ก็คือการ แจ้งเตือนนะก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับผมในส่วนที่ไม่ชอบนะครับสำหรับ ตัว อีกอันหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์ค่อนข้างที่จะไวอยู่ผมว่าจะไปแก้อยู่นะมันเตือนเร็วมาก นะครับขับในความเร็วพวงมาลัยเป็นยังไงของผมก็ ถือว่านี่ครับดู ก็ไม่สั่นเท่าไหร่นะ นี่ครับมันไม่ได้สั่นจนน่าเกลียดนะนี่ครับ ก็อยากให้เขาเปลี่ยนแก้ไขตรงนี้อยู่แล้วก็เปลี่ยนเป็น ตัว พวงมาลัยไฟฟ้าเนาะ ในเจนใหม่นะครับไม่รู้เขาจะทำมาหรือเปล่าเนาะ แล้วก็พวกกล้องรอบคันแล้วก็มี อีกอันหนึ่งก็คือพับ กระจก ออโต้เนาะ นิดหน่อยๆนะครับน่าจะเพิ่มมาให้หน่อย แล้วก็หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดเลย นี่ครับ มันก็ไม่ได้ถามว่าพวงมาลัยสั่นไหมในกลุ่มบอกว่าสั่นมันก็ประมาณนี้นะ แล้วก็การเลี้ยว ในการกลับรถก็ผมว่าก็ถือว่าเลี้ยวง่ายนะ วงเลี้ยวแคบแล้วก็ ดีกว่าเดิมด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่ยางประมาณนี้ แต่ถ้าจาก ขอบ 18 ไปใส่ 20 นี่การเลี้ยวอาจจะ ต่างจากขอบ 18 เดิมๆอยู่นะผมว่าการเลี้ยวอาจจะ ไม่อาจจะต้องตีวงกว้างกว่าเดิมนะ หรือยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย นี่ครับ แล้วก็เรื่องออปชันการจอดออปชันที่เขาให้มานะ พวก เบรกออโต้โฮมก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ สำหรับผมนะ แล้วพี่ๆใช้งานไปยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ นี่ครับในส่วนของการขับขี่นะ อัตราการสิ้นเปลืองก็จะ ต่างจากในเมืองอยู่ประมาณ 0.3 0.4 นะ ก็ ในเมืองก็ประมาณ 10 ของผมได้ 12.8 นะครับ ถ้าเป็นนอกเมืองหรือว่าขับระยะทางไกลๆก็ได้อยู่ประมาณ 13.1 13.6 ก็ถึงอยู่นะ แต่ถ้าเรารีเซ็ตมันจะได้ค่าจริงๆนะ หรือว่าเราจะเอา น้ำมันที่เราเติมนะ มา บวกลบคูณหารกับระยะทางที่เราเดินทางนะครับ มันจะได้อัตราที่แน่นอนกว่านะ แต่ถ้าเราเอาตัวที่มันมากับรถก็คือมันจะเป็นตัวเซตรวมเลย มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ต่างจากนี้หรอก ต่างไม่เยอะนะ หรือว่ายังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย เทียบกับค่ายอื่นนะ ผมว่า Mu-x รุ่นนี้ก็ถือว่า สู้กับค่ายอื่นได้ ดีพอสมควรนะสำหรับออปชันแล้วก็ รวมถึงเรื่องการขับขี่นะครับ รวมถึงเรื่องการประหยัดน้ำมันนะ ผมว่าตอนนี้ก็ไม่ต่างกันกับค่ายอื่นนะ รวมถึง ภายในด้วยนะ ก็ถือว่า ให้มาทันสมัยเหมือนกับที่ค่ายอื่นเขาให้มานะครับ ถ้าเปรียบกับเทียบกับรุ่นก่อนๆเนาะอาจจะ สู้ค่ายอื่นไม่ได้นะครับ ถ้าเทียบกับเจ้าตลาดก็ถือว่า ในระดับหนึ่งเนาะก็ถือว่าสู้ได้นะครับ ก็ถือว่าสวย ในส่วนขับ ของผมขับถ้าเจอแบบฝนตกฝนอะไรนี่นะครับ ถ้าเป็น ก็จะ ช่วงล่างก็ถือว่าเกาะถนนดีอยู่นะ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ อาจจะไม่เกาะเท่ากับ ที่ถ้าไปเซตมาใหม่นะ ไปเปลี่ยนโช้คหรือว่าไปเซตช่วงล่างมาใหม่อาจจะเกาะดีกว่าเดิมนะ ก็ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ที่ไปเปลี่ยนช่วงล่างมา แต่ผมว่ามันน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมอยู่ แต่ตัวเดิมก็ถือว่าใช้งานก็ยัง ในระดับดีในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถ้าถามว่าเจอฝนเสียงฝนปะทะกับตัวรถเสียงดังไหมนี่ครับ ฟังดู ก็ถือว่าดังพอสมควรนะ นี่ฝนตกค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แล้วก็ มันโดนกับตัวรถก็ถือว่าดังเข้ามาในห้องโดยสารแรงพอสมควรอยู่นะ ค่ายอื่นก็น่าจะดังประมาณนี้นะครับ นี่ครับฝนค่อนข้างที่จะแรง ถนนลื่นไหม ก็ถือว่าลื่นอยู่พอสมควรนะ แต่เราก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ครับ แล้วก็ถามเซ็นเซอร์นะของผมมันค่อนข้างที่จะทำงานเร็วเลยนะมันเตือนตลอดเลยถ้าฝนตกนะครับตกแรงๆเนี่ยเวลาที่เราจอดเวลารถติดเนี่ยมันก็เตือนนะครับเตือนจนรำคาญเลยนะ มีพี่ใน คอมเมนต์มาบอกว่ามัน เหมือนมันจะมีปัญหาหรือเปล่ามันเตือนไวมันเตือนเร็วไปนะครับเดี๋ยวว่าจะเข้าไปเช็คที่ศูนย์อยู่แต่มันก็เตือนก็เห็นในกลุ่มมันเขาถ่ายลงมันก็เตือนประมาณนี้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์เรานะ ในส่วนของภายในนะครับของผมก็ถือว่าใช้งานมาพอสมควรนะการดูแลรักษาพวกหนังพวกอะไรก็ยัง สภาพเดิมนะปกติอยู่นะครับก็เคลือบพวก น้ำยาไว้นะก็แล้วแต่ว่าจะใช้แบบไหนนะครับ จอดตากแดดไหมผมไม่ค่อยได้จอดตากแดดนะครับนี่ก็จอดในร่มตลอดนะ นี่ครับก็เคลือบไว้ตลอดนะ ก็จะมีพวงมาลัยที่เป็นรอยหน่อยนะรอยเล็บนะครับโดนรอยเล็บ แล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะก็ถือว่า ตั้งแต่ใช้งานมาก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ยังไม่มีตัวไหนที่ชำรุดหรือว่า เสียหายนะก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่ รวมถึงระบบแอร์นะครับก็ ยังปกติดีความเย็นก็เท่ากับตอนที่ ออกมาใหม่ๆนะก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ ดีพอสมควรนะ ก็จะมีเฉพาะพวงมาลัยที่มัน เป็นรอยนะเกิดจากรอยเล็บของเรานะครับ แล้วก็ตรงบริเวณ มือจับเนาะ ก็จะมีรอยหน่อยตรงประตูนะครับตรงขอบๆในส่วนอื่นๆก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับของผมยังไม่ได้ไปเปลี่ยนบุหลังคานะแล้วก็ตัว ตั้งขาด้านหลังก็ยังไม่ได้ไปทำนะครับรวมถึงตัวลูกยางตรง ถังน้ำมันนะครับก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ว่าจะเข้าไปเปลี่ยนตอนเช็คระยะ 30,000 โลเนี่ยครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการใช้งานของผมนะตั้งแต่ใช้งานมานะครับก็ ยังไม่เจอปัญหา ตัวไหนนะก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับก็เข้าไปแก้ไขที่ศูนย์ก่อนนะครับค่อยเอาไปทำข้างนอกเนาะถ้ามันอืดหรือมันอะไรแล้วก็สามารถเพิ่มตัว คันเร่งไฟฟ้าหรือว่าจะไปรีแมปก็ได้นะครับก็แล้วแต่ ถามว่าประกันขาดไหมก็น่าจะขาดนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะก็อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ